พี่จ๋าทำงานเหมือนจินนี่
ครับ อะไรนะครับผม
ทำงานเหมือนจินนี่
ทำงานเหมือนเป็นหนี้ช่วงนี้
ทำงานเหมือนเป็นหนี้
อ่า
ก็ถ้าว่างก็ลงคิวครับผม ถ้าคิวว่างก็ลง
อย่างวันนี้วิ่งกี่งานพีพีวันนี้3-4งานเลยเหรอลูก
เออ
วันนี้3งานครับ ก็
ในชีวิตเยอะสุดต้องไม่กี่งานช่วงนี้พีพี
เยอะสุดแล้วครับผม ถ้านับแบบว่า ซ้อมด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยก็อาจจะแบบ5งานอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้านับงานแบบการซ้อมเป็นงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็4งาน5งานครับ
มีเวลา
การที่เรามาทำงานเยอะอย่างเงี้ยเราต้องดูแลตัวเองยังไงอะพีพี
ก็ครับผมที่จริงเราต้อง manage ชีวิตแหละครับหมายความว่าคือพี่ก็จะส่งคิวงานก็จะเช็คพี่มาอันไหนที่พี่รู้สึกว่าโอเคตัวเราโหลดเกินไปแล้วเราไม่สามารถรับได้แล้วเราก็จะบอกพี่ๆเขาตรงๆเลยว่าเออพี่ไม่สามารถรับงานวันนี้เพิ่มได้อีกแล้วนะเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วเราต้องพักเพื่อให้งานต่อไปในอีกวันหนึ่งของเราเนี่ยมันดีด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็ต้อง balance ให้ดีๆครับ
ยืนยันว่าเรา balance ชีวิตอยู่ไม่ได้ร้อนเงินขนาดรับทุกงาน
balance อยู่ครับไม่ขนาดนั้นนะครับผมแต่ถ้ามีก็ได้
มันกระทบอะไรสุขภาพไหมพีพี
อะไรนะครับ
ปฏิเสธบ้างไหม
ปฏิเสธก็มีครับผมเราถ้าถามจริงๆพี่ปฏิเสธก็เยอะอยู่สมควรครับ
อย่างวันนี้ก็หลายงานนะคะ ตอนเย็นก็มี
วันนี้3งานครับวันนี้งานแรกครับ
ที่เวลาดูงานว่างานไหนสมควรไปหรือไม่ควรดีใช้เกณฑ์ไหนในการเลือกงาน
ก็อยู่ด้วยเวลาด้วยครับผมว่าเราสามารถไปทำงานเขาให้ได้เต็มที่หรือเปล่าคือเวลาพี่รู้สึกว่าพี่ไปทำงานงานหนึ่งเนี่ยพี่อยากจะเต็มที่กับงานงานนั้นด้วยอยากโฟกัสกับมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดูตามความเหมาะสมด้วยแล้วก็ดูว่างานของเขา matching กับไลฟ์สไตล์เราจริงๆหรือเปล่าคือถ้ามัน matching กันจริงๆพี่รู้สึกว่าพี่สามารถไป present แบรนด์ของเขาได้พี่สามารถไป present งานของเขาได้เต็มที่ครับผมถ้าไม่งั้นคือถ้าสมมุติเราไม่ได้ match ไลฟ์สไตล์กับสิ่งที่เขาเลือกมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเวลาเราพูดไปมันอาจจะดูแบบไม่จริงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เอาจริงๆมีผลกระทบกับสุขภาพบ้างไหมสุขภาพตอนนี้ยังแข็งแรงดีอยู่ไหม
ก็ยังแข็งแรงดีครับผมก็ถ้ามีเวลาพี่ก็จะพักผ่อนให้เต็มที่อยู่แล้วว่าเวลาเราเลิกงานอย่างเงี้ยสมมุติอาจจะเลิก2ทุ่ม3ทุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็รีบกลับบ้านแล้วก็ไปนอนครับผมนอนให้เต็มที่หรือไม่ก็ถ้าสมมุติงานอยู่ใน location ไหนๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็อาจจะหาที่ไปนอนใกล้ๆ location ด้วยเราจะได้เพิ่มเวลาการนอนเรามากขึ้นด้วยครับ
ตัวช่วยเสริมพวกวิตามินอะไรอย่างนี้พีพีเราต้องบำรุงไหมครับ
บูมไอซีเหรอครับ
เออ
เอ้ยวิตามินใช่ไหมครับก็มีกินอาหารเสริมครับผม มีคือมันอยู่ที่การเลือกทานด้วยครับอย่างตัวพี่เองพี่ก็เลือกพยายามเลือกทานของที่มีประโยชน์ต่อตัวพี่เองอยู่แล้วด้วยครับผมก็พยายามเลี่ยงอะไรที่มันแบบว่าจะทำให้เราแบบเจ็บคอหรือว่าแบบ รู้สึกไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยครับพยายามเลี่ยงอยู่ครับ
อย่างพี่บิวบ่นเป็นห่วงบ้างไหมครับ
อะไรนะครับ
พี่บิวบ่นเป็นห่วงบ้างไหมครับ
ใครเป็น
พี่บิวห่วง
พี่บิวกิน
บ่นเป็นห่วงไหม
เป็นห่วงไหม อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็อาจจะมีห่วงบ้างครับพี่ก็ห่วงเขาเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้เขาก็ไม่สบายด้วยเพราะว่าเหมือนเขาพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็กระทบต่อเสียงเขาด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยสุขภาพเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีเป็นห่วงครับก็ห่วงกันเสมอครับผม
พี่จะหาเก็บภาพเพื่อจะไปเที่ยวพักผ่อนบ้างไหมไม่ใช่แบบการพักผ่อนด้วยการนอนไปเติมชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยบ้างเหมือนพี่สไตล์พี่ชอบเที่ยวหรือว่า
ก็ชอบเที่ยวอยู่แล้วครับผมก็เวลาพักผ่อนก็พยายามหาครับก็พยายาม manage เวลาให้มันเหมาะสมเนี่ยแหละครับผมก็เรามีหน้าที่ตรงนี้เรารับผิดชอบงานเราให้เสร็จก่อนแล้วก็เวลาพักผ่อนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าถ้าไปก็จะไปแบบฉ่ำๆอะไรนะครับ
มองไว้ที่ไหนฮะ มองไว้ที่ไหนครับ
plan ไว้บ้างไหมฮะว่าเอ้ยจังหวะนี้เราจะไปเที่ยวพักผ่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะ plan ไว้ไปเที่ยวพักผ่อนน่าจะแบบปลายๆปีเลยครับผมอาจจะไปต่างประเทศแต่ว่ายังไม่ได้เลือกประเทศเลยครับแล้วก็รอดูงานตรงนั้นอีกทีด้วยว่าอะไรตรงนั้นมันจะมีโอกาสอะไรเข้ามาหาเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างช่วงสิงหานี่เราไป Super Summer Sonic ที่ญี่ปุ่นจะหาเก็บบ้างไหมฮะว่าเออไปเที่ยวพักผ่อนกันหรือบิวกิ้นก็ไปด้วยเออจะได้ไปเที่ยวด้วยกันพักผ่อนด้วยกัน
ครับ ครับก็ที่จริง plan กันอยู่ว่าที่จริงเราจะอยู่ต่อหรือว่าจะกลับเลยอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่ามันมีตารางงานบางอย่างที่เราก็ลงไปแล้วด้วยเราก็อาจจะต้องกลับมาแบบภายในวันไหนอะไรยังไงอีกทีก็เดี๋ยวอันนี้เรามาดูกันครับผมเพราะว่าไม่งั้นมันจะแบบว่าพอเราเที่ยวเสร็จแล้วกลับมาทำงานเลยงานอาจจะไม่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยขอดู gap เวลาว่าถ้าว่างจริงๆแล้วมีกลับมาแล้วเรามีเวลาพักสัก2วันแล้วเราค่อยไปทำงานอะไรเงี้ยอาจจะไปครับอาจจะเที่ยวต่อครับ
มีโอกาสคุยกับบิวกิ้นบ้างครับเผื่อวางแผนร่วมกันว่าเอ้ยเออมีเก็บว่างจะได้ว่างพร้อมๆกันจะได้กลับบินไปบินมา
ก็มีคุยกันครับผมก็ได้คุยกันแล้วแหละว่าถ้าจะอยู่ต่อจะอยู่กี่วันหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันครับ
ทำงานอย่างนี้มีแบบตั้งเป้าจะซื้ออะไรเป็นของขวัญตัวเองหรือเปล่าคะ
พี่ว่าไปพักผ่อนเนี่ยนะครับอาจจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดครับผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าเออที่จริงอยากได้อะไรหรือว่าต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมแค่รู้สึกว่าเออมันเป็นโอกาสที่เข้ามาเราอยากทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดด้วยแล้วก็เราก็อยากจะเป็น experience ใหม่ๆด้วยเพราะว่าตัวพีเองพี่รู้สึกว่าพี่ก็ยังมีประสบการณ์ที่น้อยมากๆกับการทำงานตรงนี้ครับผมก็เลยอยากจะแบบรับงานลองรับงานดูหลายๆแบบดูครับผมแล้วก็มา explore กันดูว่าสุดท้ายแล้วมันจะพัฒนาเรายังไงได้บ้างหรือว่าเราจะทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยครับผมก็สนุกดีครับ
หลังๆนี้รับงานเกี่ยวกับคอนโดบ่อยสนใจงานอสังหาริมทรัพย์บ้างไหมลูก
พี่จะเป็นประธานบริษัท ก็งานคอนโดก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราอินกับ building พวกนี้นะครับผมหมายความว่าตัวพีเองพีเป็นคนชอบนอนโรงแรมพีชอบอยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าคอนโดหรือว่าการทำอสังหาต่างๆเนี่ยมันก็ matching กับไลฟ์สไตล์พีดีด้วยแล้วก็พี่รู้สึกว่าพี่สนใจในด้านนี้อยู่ด้วยครับ
งั้นถ้ามันมีโอกาสที่เกิดพี่อยากจะเข้ามาลงทุนทางด้านอสังหาพอมีโอกาส
พี่ริต้าเขาบอกเขาจะให้พี่แล้วหนึ่งห้อง
เออ
ถ้ามีโอกาสจะลองศึกษาดูครับแล้วก็ลองศึกษาแล้วก็ลอง ลงทุนดูบ้างอะไรอย่างนี้ครับผมเล็กๆน้อยๆครับ
นะ
ขอบคุณครับ